ไป แต่ตอนนี้หนูไม่ได้ต้องการแค่นี้หนูต้องการชุด
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ
พี่ดวงใจครับพี่ดวงใจครับพี่บุ๊คครับ
ใหญ่ ครับ หนูอันนี้คือมิจฉาชีพค่ะ
โอ้ย
ได้มาบุกถึง เอส เจ นะคะ ดวงใจฟาร์ม ที่ทำครบวงจรจ้าฮัลโหล เดี๋ยวไปหาหนูไปรีดนมนะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
สนับสนุนโดย ททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Taste Travel Thailand เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องเดียวกัน กับการเดินทางตามหาอาหารท้องถิ่นประจำชุมชน และที่จังหวัดสุรินทร์ยังมีอีกหนึ่งวัตถุดิบขึ้นชื่อ นั่นก็คือ เนื้อวากิว อาหารโปรดของใครหลาย ๆ คน แต่ก่อนจะเข้าไปในฟาร์มโคขุน บุโกะ มะตูม และมีน ก็ขอขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ไปเที่ยวชมโบสถ์ที่สร้างมาจากหินอายุล้านปี ที่วัดกระทมวนาราม ใกล้ๆฟาร์มกันก่อนครับ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ เอส เจ ดวงใจฟาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดวงใจ
สวัสดีค่ะ
พี่ดวงใจ
เจ้าของฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ฟาร์มของพี่ดวงใจเนี่ยเป็นไทยวากิวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไทยวากิวที่ดีที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเกรดส่งออกเมืองนอกด้วย
ก็ส่งออกได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราจำหน่ายแค่ในประเทศไทยก็ยังไม่พอ
เพราะว่าโควิด
อุ้ยแต่ละเลิศมาก
เออ
นะคะ
คือขายแค่ในประเทศไม่พอแล้วค่ะน้อง
ว้าย
พี่ดวงใจบอก
ไทยได้กินของดีๆ
ใช่แล้วก็พี่
ค่ะก็คือเรา
ได้เลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะคือเราผลิตครบวงจรค่ะตั้งแต่กระบวนการเพาะลูกแล้วก็ถึงอ่าแปรรูปแล้วก็จัดจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ทำครบทุกอย่างเลยว่าง่ายเถอะ
ใช่ค่ะ
มีแบบไหนอะไรยังไงบ้างดีกว่าฮะ
ค่ะตอนนี้
ให้พี่พาไปดูหน่อยดีกว่าเนาะอ่าไหนซิมียังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็น
หยิบออกมาดูเลยทีละอัน
เราแปรแปรรูปอะค่ะ
อย่างนี้ก็จะมีหลายแบบอ่ะอย่างที่มีนถือเรียกว่าอะไรครับพี่ดวงใจ
ครับอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นสลอยค่ะ
เซอร์รอย
เซลอย
ทำสเต็กได้สำหรับคนที่ลีนลีนค่ะ
ส่วนใครอยากจะทำเป็นเนื้อย่างเนื้อย่างเป็นปิ้งๆอย่างนี้
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ก็ถุงแบบนี้
เสียบไม้ไว้
ใช่ค่ะเสียบ
อันเนี้ย
เลย
ไม้ อันนี้จะเป็นเนื้อเศษสำหรับคนที่เอาไปต้มเอา
ตุ๋น
ต้มตุ๋นใช่ค่ะต้มเนื้อเปื่อยอะไรอย่าง
ว้าไปตุ๋นไง
อ๋อเป็นโซทำเป็นซุปอย่าง
เงี้ยค่ะต้มเปื่อย
โอ้แสดง
เงี้ยทำเป็นตุ๊ด
ใช่ค่ะใช่
ว่ามีแบบหลายแบบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบสเต็กเลยค่ะ
โอ้ดีจัง
อุ้ย
ก็
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ
ท้องร้องพี่ดวงใจท้องร้องแล้ว
้
อันนี้นี่ขอแนะนำ
หนา
นี่อะไรนี่อะไร
ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อพร้อมทานค่ะเป็นเนื้อ
อะไรแม่
อุ้ย
แดดเดียวอบสุกอะค่ะค่ะ
นี่ไงอบเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่ทอดนะคะอันนี้อบค่ะ
อบเลยก็คือไม่มีไม่มี
ก็ไม่อ้วน
ไม่รวนใช่ค่ะ
น้ำมัน
โอ้โหนี่นี่นี่เขียวยุบยาบยุบยาบกินไปแต่ตอนนี้หนูไม่ได้ต้องการแค่นี้หนูต้องการ
น้ำมันน้อย รวมยากใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ
พี่ดวงใจครับพี่ดวงใจครับพี่บุ๊คครับ
ชุดใหญ่ ครับหนูอันนี้คือมิจฉาชีพค่ะ
<laughs>
โอ้ย
อ่ะให้พี่ดวงใจพาไปชุดใหญ่ดีกว่าอยากไปกินแล้วตามไปเลย
ค่ะ
โอ้ยอยากจะ รี๊ดอยากจะกรี๊ด
พร้อมแล้วพี่ดวงใจทำไมมันน่ากินขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ดวงใจบอกหน่อยดีกว่าว่าเนื้อแต่ละอย่างแต่ละชนิดนี่คืออะไรเริ่มจากตรงนั้นเลยเรียกว่า
ครับ
ลิปอายค่ะ
ลิปอายตรงนี้ล่ะคะ
ไอ
เป็นสันนอก
สัน
สันนอก
ค่ะ
นอก
อันนี้ก็จะมีเนื้อหลายส่วนค่ะอันนี้จะมีเป็นพิคา
ค่ะ
อ๋อ
น่าแล้วก็มีใบพายด้วยค่ะ อยู่ในเซต
รวมอันนี้คือเป็นเมนูชาบูเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จะเป็นชาบู
แล้วก็มีแบบลูกเต๋าด้วยนะ
ใช่ค่ะ อยู่เป็นเนื้อร่องซี่โครงค่ะ จะเป็นจากส่วนขอ้งชาบู
โอ แล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะพี่
อันนี้จะเป็นสันหน้าค่ะ จะเป็น chuck ค่ะ ส่วน
ตรง
อ๋อ
ของ chuck ใช้ยากินิ
นี้แหละที่เอาเวลา
ช้าง
กุอะ
ย่างตรงนี้แบบสองรอบเห็นฟึบฟึบแล้วพอเลยรวมถึงชาบูก็มีด้วย
อ่า
ใช่ค่ะนี่เป็นเซตชาบูเลยค่ะ
แบบ ย่างแบบญี่ปุ่นก็มีรวมถึงข้างหน้าบุโกะเห็นมีสเต็กใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะ
เป็นสเต็กสัน
ยำเนื้อ
ใช่ค่ะ
เมี่ยงเนื้อ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้
เนื้อ
แล้วก็จะมี
พี่
ย่าง
ปิ้งย่าง
เลยอ่ะ
และอันนู้นนะฮะไอ้
อันนี้คือขนม
เหลืองเหลือง
<laughs> ภาษาพื้นถิ่นนะคะ
ฮะ
โพละชะเมิม
เคราะ
เพลาะ
โฮะชะ
ชะเมิม
ชะเมิ
เมิม
เคราะ
ม
ใช่
ชะเมิมแปลว่า
มันทำมาจากอะไรอ่ะพี่
ผลุโผล่ค่ะ
พรุโผล่
พลูโปร
ค่ะ แต่มันเป็นภาษาพื้นถิ่นนะคะใช่ใช่ค่ะ
ขนมพรุโผล่โผล่ เอาอย่างนี้แล้วกันนะตอนนี้ครบชะเมิงเอาไว้ที่หลังก่อน
ครับ
ขอ
ตอนนี้นะคะหนูไม่ครบกับใครแล้วค่ะเพราะหนู
ผม
อัน
หิวแล้ว
ขออนุญาตถอดแมส
ขออนุญาตครับผม
ขออนุญาตถอดแมสค่ะ พี่ดวงใจหาระหว่างที่เราจะมานั่งโจยกันต่อเนี่ยนะจ๊ะ
โจย
พี่ดวงใจฝากร้านนิดนึง
ก็อยู่ที่ชุมชนนะคะ ชุมชนบ้านกระทมอะค่ะตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นแหล่งที่เลี้ยงวัตถุดิบอะค่ะ
อะไรปะ
ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำเลยค่ะ
ฝากเบอร์ชัดๆสักหน่อยให้บุโกะรู้หน่อยเบอร์อะไรพี่จ๋า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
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 เก้าศูนย์เก้าหกค่ะ
เก้าศูนย์เก้าหกพี่ดวงใจจ๋าไว้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้บุโกะให้น้องมีนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มาบุกถึง เอส เจ นะคะดวงใจฟาร์มที่ทำครบวงจรจ้าฮัลโหล เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปรีดนมนะจิ๊บจิ๊บจิ๊บนะคะแต่ตอนนี้หนูใจไม่ดีแล้วหนูก็กินต่อเลยนะคะพี่ขาโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ว่า อ๋อจัดเลยค่ะ
เนื้อโคขุนไทยวากิวเต็มโต๊ะขนาดนี้ท่าทางพิธีกรของเราคงจะไม่ยอมวางตะเกียบกันง่ายๆแน่ๆครับ ส่วนใครที่อยากฟินกับเนื้อนุ่มๆ สไตล์ไทยวากิวของดีที่ขอยกนิ้วให้ จากชุมชนบ้านกระทมกันแบบนี้ แม่ดวงใจบอกว่าแค่โทรมาสั่ง แม่จัดแพ็คสินค้า ส่งให้ได้กินถึงบ้านทันทีเลยนะครับ
โอ้โหทริปสุรินทร์ของเรานะถือบอกว่าเป็นทริปที่สุดจริงๆมะตูมเป็นยังไงบ้างจ้าสำหรับทริปสุรินทร์
จริง โหบอกเลยว่าการมาเที่ยวสุรินทร์ครั้งนี้คือตุมมาครั้งแรกด้วยและประทับใจหลายอย่างทั้งสถานที่ด้วยแต่ที่สำคัญคือตุมชอบคืออัตลักษณ์ที่นี่วิถีการกินการอยู่ที่นี่ที่สำคัญเรื่องของอาหารมีหลายเมนูที่ตูมไม่เคยได้กินแล้วลองได้กินแล้วมันอร่อยมากก็เลยอยากจะชวนให้ทุกคนลองมาชิมอาหารถึงจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ค่ะ อ่าน้ำมีละจ๊ะ
อืม ของมีนเนี่ยก็เหมือนกันมีนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เราเคยได้ยินชื่อเราก็เข้าใจว่าสุรินทร์เนี่ยก็คือเมืองช้างเนาะมีจริงๆแล้วมีอีกหลายอย่างมีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวมากๆที่มีนก็ชอบเหมือนกันอยากชวนทุกคนมาเที่ยวที่นี่ครับผม
อ่า ใช่คุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ดูอยู่นะตอนนี้อย่างที่บอกเลยว่าสุรินทร์เนี่ยมีหลายที่ท่องเที่ยวนะมีหลากหลายเมนูที่เรารู้จักมากกว่าข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนาะ
อืม ใช่
ยังมีของดีอีกเยอะแยะมากๆเลย และทริปสนุกสนุกทริปดีๆแบบนี้นะคะ บุ๊คโกะต้องขอขอบคุณค่ะทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่สนับสนุนรายการของเรา Taste Travel Thailand เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน ให้เราทั้ง สาม คนได้เป็นก๊วนเป็นแก๊งไปเที่ยวตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดขอวันนี้เรา สาม คนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย